ประกายไฟที่นำไปสู่การค้นหาความจริง ด้วยแรงผลักดันจากความเมตตาและความอยากรู้อยากเห็น ในเชิงปรัชญาพระพุทธเจ้าจึงออกเดินทางเพื่อค้นหาจุดสิ้นสุดของความทุกข์แต่ภารกิจนี้ไม่ได้ง่ายเพียงแค่การฝึกฝนทักษะหรือการท่องจำพระคัมภีร์เท่านั้น มันจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนมุมมองใหม่ของเขาเกี่ยวกับชีวิต เขาศึกษาภายใต้การฝึกหัดของนักพรตผู้เชื่อว่าการลงโทษร่างกายเช่นการอดอาหารการนอน ไม่หลับการอยู่ในสภาวะสุดโต่งจะสามารถเอาชนะความอยากของจิตใจได้แม้ว่าพระพุทธเจ้าได้ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดมาหลายปีแต่พระองค์ก็ตระหนักดีว่าการทดสอบทางกายเพียงอย่างเดียว ไม่เพียงพอที่จะระงับความไม่สงบที่ฝังรากลึกภายในพระองค์ได้ ที่นี่ความอดทนได้รับความหมายใหม่ เขาต้องอดทนกับความหงุดหงิด จากการติดทางตันความผิดหวังจากการค้นพบว่าการบำเพ็ญตบะอย่างเคร่งครัดทำให้เขาอ่อนแอและไม่ได้ใกล้ชิดกับสัจธรรมสูงสุด เลยเมื่อเวลาผ่านไปเขาพบว่าแนวทางที่ไม่สมดุลไม่ว่าจะเป็นการตามใจตัวเองหรือการอดอาหารทำให้เขาเสียสมาธิจากงานที่แท้จริงนั่นก็คือการทำความเข้าใจว่าความคิดความปรารถนาและความกลัวกำหนดรูปลักษณ์ความเป็นจริงของเราอย่างไร ช่วงเวลานี้เป็นการทดสอบความเต็มใจของเขาในการค้นหาต่อไปแม้จะพบกับอุปสรรคซึ่งเป็นเบาะแสเบื้องต้นที่บอกว่าความอดทนไม่ได้หมายถึงการรอเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการพากเพียรต่อไป เมื่อเผชิญกับอุปสรรคซ้ำแล้วซ้ำเล่า และความล้มเหลวที่เห็นได้ชัด